สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆก็มาพบกับ KruPor นะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยวันเด็กวันครูค่ะ เอ๊ะ และหน่วยวันเด็กวันครูเนี่ย เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ ตาม KruPor ไปดูกันเลยค่ะ เรื่องที่เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยวันเด็กวันครู มีทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความสำคัญของวันเด็ก สอง หน้าที่ของเด็ก สาม คำขวัญวันเด็กแห่งชาติ สี่ ความสำคัญของวันครู และ ห้า ความกตัญญูค่ะ ช่วงคำศัพท์น่ารู้ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ในเรื่องความสำคัญของวันเด็กและหน้าที่ของเด็ก คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับคำว่าเด็กๆและคำว่าวันกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ คือคำว่า children children เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ C H I L D R E N children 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 คำนี้มีความหมายว่า เด็กๆ หรือเด็กตั้งแต่สองคนขึ้นไป หรือเด็กที่มีหลายคนนั่นเองค่ะ ต่อไปคือคำว่า day day D A Y day day แปลว่า วันนั่นเองค่ะ ต่อไปเราจะนำคำว่า children และคำว่า day มารวมกัน เป็นคำว่า Children's Day Children's Day เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ Children's Day มีความหมายว่า วันเด็กนั่นเองค่ะเด็กๆ ความสำคัญของวันเด็ก ความหมายของเด็ก ตามพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ให้ความหมายของคำว่าเด็กไว้ คือ เด็กหมายถึง คนที่มีอายุยังน้อย ยังเล็ก อ่อนวัน เช่น เด็กชาย คือคำนำเรียกเด็กผู้ชาย ที่มีอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีบริบูรณ์ และเด็กหญิง คือคำนำเรียกเด็กผู้หญิง ที่มีอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีบริบูรณ์ค่ะ ประวัติความเป็นมาของวันเด็กแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี เป็นวันหยุดราชการ และในทุกปีนั้นก็จะมีการให้คำขวัญวันเด็กทุกปี โดยนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งในขณะนั้นค่ะ งานวันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ตามคำเชิญชวนของนาย วี เอ็ม กูกานี ผู้แทนองค์การสหพันธ์เพื่อสวัสดิภาพเด็กระหว่างประเทศแห่งสหประชาชาติ เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก และเพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนในประเทศ โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม เตรียมพร้อมให้ตนเองเป็นกำลังของชาติ รัฐบาลได้จัดให้มีคณะกรรมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นมาคณะหนึ่ง ทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐบาล รัฐวิสาหกิจ และเอกชน กำหนดให้มีการฉลองวันเด็กแห่งชาติ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆทั่วประเทศ ทั้งในระบบโรงเรียน และนอกระบบโรงเรียน ได้รู้ถึงความสำคัญของตนเอง เกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ ระเบียบวินัย ที่มีต่อตนเองและสังคม มีความยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หน้าที่ของเด็ก บทบาทหน้าที่ของเด็กไทยมี สิบ ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง นับถือศาสนา สอง รักษาธรรมเนียมมั่น สาม เชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่ วาจาสุภาพอ่อนหวาน ห้า ยึดมั่นกตัญญู หก เป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ด มานะไม่เกียจ ไม่คร้าน แปด รู้จักออมประหยัด เก้า ต้องซื่อสัตย์น้ำใจนักกีฬา และ สิบ ทำตนให้เป็นประโยชน์ค่ะ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปฟังเพลง หน้าที่เด็กเอ๋ยเด็กดีกันนะคะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ฟังเพลงหน้าที่ของเด็กดีแล้ว เด็กๆ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าเราได้ทำหน้าที่ของเด็กดีครบทั้งสิบประการแล้วหรือยังคะ วันนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆจะชอบและสนุกกับบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ